โอเค เรากลับกันมาใน SkyWars แบบโซโล่บ้างเนีกว่ยโซโล่แบบ normal อะ normal เลยอะเป็นแบบคลาสสิกเลยปึ๊บ โอเค อุ้ยอุ้ยรัวรัวรัวเร็วเร็วเร็วรัวสวยสวยโอ้ยเชี่ยโคตรเร็วอะอุ้ยรอบนี้ครบเซตสวยงามครบเซตครับตอนนี้กินแอปเปิลทองเอ้ยกินแอปเปิลทองกินจะ speed กันเลยโอเค จากนั้นก็ต่อบล็อกไปปึ๊บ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 แล้วก็ลงไป ต่อมาดิต่อมาดิ <laughs> ต่อมา เออ ต่อมาโดดลงมาโดดลงมา เออเออ ไม่ต้องกลัวเขาไปแล้วตรงนู้นอะสวยลงมา ไปไหนไปไหนลงไป เออลงไป let's go โอเคถ้าตรงกลางตรงกลางน่าจะผมว่าน่าจะมีของนะปึ๊บเอาสวยสวยที่เขาเก็บกล่องอะลงไปเฮ้ยโอเคเราไปเก็บของก่อนครับตอนนี้เฮ้ยไทยมันตีรัวจังวะโอ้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 ตอนนี้เขายังไม่เก็บของใช่ไหมสวยดาบไฟอะเดี๋ยวเดี๋ยวกินสเต็กโอ้โหเอามาดิตานายแล้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะบวกเราต้องกินน้ำยาวิ่งเร็ว เพื่อทำให้คุณวิ่งเร็วขึ้นอุ้ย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 อย่ามีน้ำไหมเอ่ยอ่ะเก็บลาวาก่อนโอเคต่อไปผมก็หาคนต่อสู้เอ้าอยู่นั่นเองมาปลาโหเมียเป็นท้องเนี่ยอู้ทำไมตีรัวจังอะมานี่ไปไหนไปไหนแลกกันไปแลกกันไปเดี๋ยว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 เอาเอาเขาหนีเขาหนีเขาหนีก็ตามดีแบบเนี้ยโอ้ว้าว